MIYUKI เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปเป็นอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์นะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดที่มีตัวสายพันธุ์เข้ามาใหม่ก็เลยทำให้เราได้รับผลกระทบมาด้วย แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ตอนนี้หายดีแล้วเรียบร้อย วันนี้เราเลยจะมาเล่นเกมแบบว่าสบายๆเบาสมอง <laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่า อันนี้หลอกตัวเองอยู่นะคะ วันนี้เราเลยมาอยู่กับเกมวิวาห์ใบสั่งตาย โอ้โห แค่เปิดมาเพลงก็หลอนแล้ว เกมนี้เป็นเกมของประเทศจีนนะคะ เนื้อเรื่องต่างๆก็จะเป็นวัฒนธรรมของทางประเทศของเขา เพราะอย่างนั้นเราจะไม่ทราบอะไรทั้งสิ้นเลย เราจะมาเรียนรู้พร้อมกันว่าวัฒนธรรมเขาแล้วก็ความเชื่อของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หากพูดผิดประการใด หรือใช้คำผิดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า หนิงจือฝู พอลองนึกดูแล้วการรู้จักกันของผมกับโมชีนั้นน่าสนใจจริงๆ ตอนที่พ่อแม่ของผมขอให้ไปพบกับภรรยาที่จะแต่งงานด้วยในอนาคต ผมรีบปฏิเสธเสียงแข็ง <laughs> นี่มันยุคสมัยไหนแล้วยังมีคนทำตามวัฒนธรรมคลุมถุงชนพวกนี้อีกเหรอ อ๋อ เหมือนเราจะเป็นผู้ชายนะคะ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช้คำว่าผม เราจะต้องมาแต่งงานแบบคลุมถุงชนนะคะ หลังจากที่พ่อแม่ตายไป ผมจึงไปเยี่ยมครอบครัวที่พ่อแม่มั่นหมายให้ตามปรารถนาของพวกท่าน แต่แล้วผมก็ต้องเสียใจ เสียใจที่ไม่มาให้เร็วกว่านี้ หืม และรู้จักเธอให้เร็วกว่านี้ โอ้ ความรักของเราไม่เกี่ยวอะไรกับพรหมลิขิตของพ่อแม่ มันเป็นแค่รักแรกพบ เผลอแป๊บเดียวเราก็อยู่ด้วยกันมาห้าปีแล้ว และวันนี้เป็นวันที่ความรักของเราจะผลิบานเต็มที่ ปวดหัวจริง ช่วงนี้ฉันมักมึนหัวบ่อยๆ ต้องเป็นเพราะเหล้าของพวกเพื่อนๆแน่ หายใจเข้าลึกๆ ต้องไม่ทำขายหน้าในวันรับเจ้าสาวเด็ดขาด อ๋อ วันนี้วันแต่งงานของเราค่ะทุกคน ไป แต่เปิดประตูกันเลย โอ้ แปลกจังเมื่อกี้เสียงคนเต็มเลย ตอนนี้คนหายไปไหนหมด หมดแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวนะคะ อ๋อ อ่านไม่ทัน เหมือนเหมือนกับว่าเขาจะพิมพ์ค่อนข้างช้านะคะ อำกันเล่นปะเนี่ย พวกเรา อืม พวกเขาจะซ่อนตัวอยู่ในบ้านเพื่อแกล้งเราหรือเปล่า เอาแหละ มันเริ่มมีกลิ่นมาไม่ค่อยดีแล้วแต่เพื่อดูบริเวณประตู อ๋อกดกดคลิกอย่างนี้ได้ด้วยเหรอโอเคผูกเชือกตายไว้อีกต่างหากหากเป็นความคิดของโมชีแน่ ต้องเป็นอ๋อต้องเป็นความคิด <laughs> ต้องเป็นความคิดของโมชีแน่เขาต้องหาอะไรสักอย่างที่สามารถตัดเชือกได้มันซ่อน อยู่ไหนนะเอาล่ะ เหมือนตรงนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ที่เป็นประเพณีเขาอะของไทยก็มีปะเขาเรียกอะไรนะที่เป็นเหมือนแบบ ตัดเปิดประตูอะไรเงี้ยเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งเขาก็จะมีอะไรด่านเงินด่านทองอะไรงี้ปะใช่ไหมคิดไปเองหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะ <laughs> แต่ดูคำแนะนำเมื่อไม่มีเบาะแสไหนขอดูหน่อยสิ คำแนะนำ โมชิชอบซ่อนสิ่งของในภาชนะดังนั้นสิ่งของสำคัญจึงมักถูกจะถูกวางไว้ในตะกร้าไม้ไผ่ที่อยู่อีกด้านหนึ่งของลานบ้าน อ๋อโอเคค่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง เราได้แล้วเราได้กรรไกรเอามาตัดแล้ว ใช้ไอเทมกดอย่างนี้ ตัดชึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหืม อ๋อในภรรยาของเราโมชิในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วผมรู้สึกเหมือนฝันเลย เชิญบ่าวสาวเข้าพิธีอ่ามีพิธีกรนะ หนึ่งคำนับฟ้าดิน สองคำนับพ่อแม่ อุ๊ เกิดอะไรขึ้นทำไมแค่แป๊บเดียวฉากก็เปลี่ยนไปแล้วอ๋ออ๋ออ๋อก่อนอันนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าเราจะมาเยี่ยมพ่อแม่แต่ว่าช้าไปหน่อยเหมือนกับท่านเสียไปแล้วสามคำนับกันและกัน อ้าวอ้าวอ้าว เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้โมชิโมชิคุณอยู่ที่ไหนแขกก็ไม่อยู่แล้วมือถือทำไมทำไมไม่มีสัญญาณล่ะหนิงจือฝูบีบแขนตัวเองอย่างแรงเจ็บจังไม่ใช่ภาพลวงตา อำกันเล่นงั้นเหรอ หรือว่าไม่มีเวลาสนใจเรื่องพวกนี้แล้วต้องหาโมชิให้เจอก่อน เอาละค่ะเหมือนจะพอเรียบเรียงได้คร่าวๆเลยนะคะว่า สถานการณ์มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนกับงานพิธีแต่งงานนี้ เราจะแต่งกับผีหรือเปล่านะตอนนี้นะคะทุกคนเรามาดูบรรยากาศกันก่อนข้างหน้าเรา มี เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ พ่อตาแม่ยายใช่ไหมแล้วก็พิธีกรใช่ไหมคะด้านข้างเราจะต้องหาอะไรอะโมฉีภรรยาของเราแต่ดูจากทรงแล้วน่าจะตายยกเขากันทั้งบ้านนั่นอะไรนะ โอ้ตกใจหมดอะไรเอ่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรตกอยู่ที่พื้นไม้ขีดไฟ เอาละค่ะ รหัส อู้ งานงอก เกมเบาสบายสมองไม่จริงนี่นา อาหารบนโต๊ะนี้เป็นกระดาษหมดเลย นี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย เหมือนเราจะอยู่ในโลกแห่งวิญญาณนะคะ อันนี้ อืม หาหลายที่เหลือเกินนะคะ เตาอังโลปลอมทำจากกระดาษทำจากผ้าแดงและไดร์เป่าผมเหรอ เอาละค่ะ ทุกอย่างมันจะเป็นของปลอมหมดเลย เรากดกดคลิกๆก่อนนะคะ ว่ามีอะไรอีก ไม่น่าจะ อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะ ไพ่นกกระจอกพวกนี้เหมือนจะจงใจวางไว้ที่นี่นะ มันกดอะไรได้บ้างคะเนี่ย เอาละ นี่ มีอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเหมือนจะเอาวางหรือเปล่า หรืออาหารอะไรกด อุ๊ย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  อ๋อ อ๋อ นี่ไง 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 ใช่ไหม อันไหนรูปไหนอะ แป๊บนึงนะคะ โอ้โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แป๊บนึง อ๋อ เป็นตัวจีนตัวแรกใช่ไหม กดตัวจีนตัวแรก แล้วก็อะไรนะ สาม สอง สาม นี่ไง เออ ได้กุญแจมาแล้ว โอ้โห สบายสบาย แก้ง่ายง่ายง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก ส่วนอันนี้ล่ะ มีแค่หกตัว โอ้โห ง่ายๆเลย แป๊บนึง แป๊บนึง หนังสืออะ อ่า อืม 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 เอาอะไรมาง่ายวะเนี่ย <laughs> อันนี้แหละ โอ้ย เป็นสัญลักษณ์เขาด้วยนะคะ เหมือนจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหม มันมันเกี่ยวอะไรกับตรงนี้หรือเปล่าเมื่อกี้ ตัวคันจิเขาหรือเปล่า ไม่ใช่คันจิ ตัวภาษาจีนนี่นะ เอาละ โห แค่ตรงนี้ก็น่าจะกินเวลาไปพอสมควรนะคะ ขอไปดูทางอื่นก่อนละกันนะ รู้สึก จิตใจไม่ค่อยดีเลย อะไรเอ่ย ล่องรูปผีเสื้อต้องหาผีเสื้อสองอันมาใส่ในตรงนี้สินะ มีแบงก์กงเต็กฉีกขาดอยู่ในถาด นี่จุดเทียน อ๋อ อ๋อ เทียนที่ยังไม่ได้จุด โอเค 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 อะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอเคไว้ก่อน มีรอยมือตรงนี้ด้วยค่ะ โอ้ มีรูป พ่อแม่ของมูฉีเสียชีวิตจากอาการป่วยเมื่อปีที่แล้ว ทำไมตอนไหว้ฟ้าดินถึงเห็นพวกเขานะ หรือเพราะเมาค้างก็เลยเห็นภาพหลอน หลอนอะไรขนาดนั้นแหละ อันนี้คุณพ่อเหมือนกันนะคะ ไม่รู้เลยจะทำยังไงดี เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมีคำแนะนำตรงนี้ เดี๋ยวขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะ หลังจากหยิบเทียนทางด้านซ้ายของโต๊ะพิธีแล้วสามารถวางไว้ในโคมไฟที่ไม่มีเทียนที่หน้าประตูห้องโถง หน้าประตูห้องโถงอย่างนั้นเหรอ ออกมาก่อน หน้าประตูห้องโถง เราต้องออกไปทางนี้สินะ อุ้ย คนกระดาษอีกแล้วหนิงจีฟูลองเอาคนกระดาษออก แปลกเกินไปแล้วทำไมคนกระดาษถึงหนักกว่าหินล่ะ ออกแรงขนาดนี้แล้วยังไม่ขยับเลย มันไม่ใช่คนไง มันไม่ใช่คนน่ะ เทียนเอามาใส่ตรงนี้ เออ เรียบร้อย เออ <gasps> นี่ไง หกตัว ตัวหกตัวจุด จุดเลย จุด จุด เออ แป๊บหนึ่งนะคะ มีตัวอะไรมั่งขอ พยายามจำ หรือไม่ก็ใช้วิธีโกงโดยการถ่ายเก็บไว้ <laughs> จำไม่ได้แน่ๆ อะไรเอ่ย กาวสมัยก่อนมักใช้ติดกระดาษก่อน กระดาษก่อน ปิด ปิดฝั่งนี้ล่ะ ลิ้นชักถูกล็อกไว้นี่ไงกุญแจ กุญแจนี้ไม่ได้ ใช้ตัวนี้ไม่ได้นะคะ ผิดอัน เอ่อ มีอะไรอะตรงเนี้ย อืม ไม่มีอะไร อันนี้น่าจะเป็นห้องเจ้าสาวแล้วหรือเปล่า ส่วนเด็กนั่นก็น่าจะเอาเราจะน่าจะต้องเอาเงินให้เขาหรือเปล่า เป็นผ่านประตูเงินประตูทองใช่ไหม ใช่แน่ๆ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่ารู้จำได้ว่าต้องแบบเหมือนกับให้เงินค่าผ่านทางด้วย ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะ อ่า เรามาตรงนี้ก็ดีกว่าหกหลัก มันเป็นตัวเลขไม่ใช่เหรอ อ๋อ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  นี่ไง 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 เออ นี่ไงตัวจีนใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน มีเลข เอ่อ ตัวไหนวะ เอ่อ ห้า ห้า สอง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  เจ็ด ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง สาม เก้า ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง สาม เก้า ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง สาม เก้า อ้าว ไม่ถูกเหรอ ห้าเจ็ดสองหนึ่งสามเก้าไง ไม่ใช่เหรอ ขอดูใหม่แป๊บนึง แป๊บนึง อ่า ตัวแรก ก็ห้าถูกนี่หว่า ห้า สอง อ้าว เอาห้าสองเจ็ด <laughs> ห้าเจ็ดสอง โอเค เรียบร้อยเราได้ ซองอังเปานี้ว่างเปล่า ใครเอาเสื้อผ้าคนตายมาไว้ในกระเป๋าเดินทาง โอ้ ซองอังเปา นี่ไง นี่ไง เราต้องไปหาเงินมา หาเงินมาใส่ในซอง เหลือตรงนี้ ตรงนี้สี่ตัว สี่ตัว ขอดูหน่อยนะคะ คำแนะนำ กาวที่เจอในลิ้นชักด้านซ้ายของประตูใช้ติดเศษแบงก์กงเต็ก อ๋อ อ๋อ โอเค ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เอากาวมาติดโอ้ต่อภาพเกมจิ๊กซอว์หูของถนัดบอกเลยจิ๊กซอว์เนี่ยแป๊บหนึ่งนะอันนี้ไม่ถนัดแหละบังบังแป๊บหนึ่ง เออเอออ่า ต่อเงินก่อนแป๊บแป๊บแป๊บ เออจิ๊กซอว์ เรียบร้อยแปะแกกาวเรียบร้อยแล้วแปะแก้วอะไรแล้ว <laughs> กลับไปใส่ซองอังเปาก่อนนะคะใส่ตรงนี้เออแล้วก็จิ้มจิ้ม เรียบร้อย เรียบร้อย แล้วตรงนี้ล่ะ อ้าว ตรงนี้ล่ะ อ๋ออ๋อเพิ่งเห็นนะคะเนี่ยว่าเขาจะมี reload ด้วยคำแนะนำพอจะเข้าใจแล้วเหมือนกับว่าเวลาเราขอดูคำแนะนำก็เหมือนเป็นการโกงนิดนึงให้เขาบอกใบ้นะ <laughs> แต่แน่นอนว่าเรา เราอยากผ่านไปแบบง่ายๆขอดูคำแนะนำทีค่ะโอเคเราต้องเอากงเต็กใส่ซองอังเปาแล้วก็ยื่นให้เด็ก ใช่ไหม โอเคแล้วไอ้ประตูนั้นมันยังไม่เปิดเลยอะตู้นั้นเอาไว้ทำอะไรอะมันล็อกไว้อยู่อะ อ่ะ อังเปาค่ะยิ้มอุ๊ย หายไปแล้วเป็นไปได้ยังไงหรือว่าจะเป็นจะเป็นผีหรือคนฉันก็ไม่กลัวทั้งนั้นเอาโมฉีขึ้นมาโมฉีก็ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ่ะกุญแจ เรียบโอ้ย เอ้ยโมฉีโมฉีคุณจะไปไหนแหม เพิ่งเห็นนะคะว่ามีดอกไม้แห่งความตายอยู่ตรงนี้ด้วยนะ <laughs> โลกหลังความตายสินะโมฉี โมฉีโลกเกิน กำไร กำไร หมายถึงสัญลักษณ์แห่งความรักของเราเหรอมันยังอยู่ในกล่องบนโต๊ะห้องโถงคุณอยากให้ผมไปเอามาเหรอ กำไร อ๋ออ้าวลืมพากเสียงผู้หญิงอ่ะเอาเมื่อกี้นึกว่าเราพูดคนเดียวอ๋อโมฉีพูดกับเราว่ากำไรค่ะกำไรได้ค่ะหนึ่งนะโมฉีเดี๋ยวเราไปเอากำไรกำไรไม่ใช่กุญแจไหนวะโต๊ะ ในนี้สินะ ในนี้สินะขอดูคำแนะนำทีค่ะหลังจากดึงม่านบนเกี้ยวออกจะได้รับกุญแจหนึ่งดอกซึ่งใช้เปิดลิ้นชักทางด้านขวาห้องโถงและจะได้รับกรรไกรหนึ่งอันอยู่ไหนวะเกี้ยว เกี้ยวอยู่ไหนวะหาเกี้ยวแป๊บหนึ่งนะอ๋อนี่ไง อุ้ยอุ้ยโมฉีใช่คุณหรือเปล่าโมฉีโมฉีเข้าไปในห้องนั้นไม่ใช่เหรอ ไม่มีการตอบสนองใดๆได้กุญแจแล้ว มือซนได้ไหมอะ ได้ปะ แปลกจังนะที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมแต่ทำไมถึงจับผ้าคลุมไม่ได้ล่ะเหมือนมันอยู่ไกลกว่าที่คิดอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้เปิดไม่ได้เขาไม่ให้เปิดอะค่ะได้กุญแจกุญแจนี่น่าจะเป็นกุญแจของห้อง เอ่อตรงนี้ใช่ไหม เอ้ยตรงนี้มันไม่ใช่ดิ ตรงไหนวะเครื่องประดับผีเสื้อห้อยอยู่บนลูกโป่งเก็บเก็บไม่ได้ด้วย เก็บมีอะไรให้เก็บเล่นไหมคะ จิ้มตรงไหนได้บ้างเอ่ย มีบอกไปอะไรอีกไหม เอ๊ะ ซึ่งใช้เปิดลิ้นชักทางด้านขวาห้องโถงอ๋อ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 ห้องโถงตรงนี้ ตรงนี้มีมีกุญแจล็อกอยู่ ฮะ โถง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ๋อ นี่ไงโถง โอเค เปิดแล้ว เอาลิ้นชักถูกล็อก เอายังไม่เปิด ยังไม่เปิด เอากดกดกดเอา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 เออ เปิดได้กรรไกร กรรไกรมีความหมายว่าของคู่จะไม่ทิ้งกัน แน่นอนโมชิเราจะไม่ทิ้งคุณ ถ้าคุณไม่ได้เป็นผีอ่ะ ออกก่อน ไปทางไหนอะเนี่ยกุญกรรไกร กรรไกรเอาไปตัดอะไรคะ เราคุยกันก่อน อ๋ออ๋อลูกโป่งใช่ไหม คุณคุณว่ามันต้องเป็นลูกโป่งแน่ๆ ตัดโป๊ะ อ้าว ตัด ตัดอะไรไม่ได้เหรอ กรรไกรใช้ทำอะไรวะ เออ ใช้กรรไกรตัดผ้าแดงที่เป็นรูปเปลวไฟ เหมือนเราจะใช้คำแนะนำตลอดเลยนะคะ ได้ผ้าแดงแล้ว ผ้าแดง ไหนเอางี้ดีกว่า เราลอง ลองไม่ใช้คำแนะนำกันหน่อยว่ามันจะใช้ทำอะไรได้ ใช้อันนี้ได้ไหม ไม่ได้ หรืออันเนี้ย ผ้าแดง ไม่ใช่อ่ะ ผ้าแดงทำอะไรวะ ผ้าแดง ช่องนี้ปะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ ผ้าแดง เอาละค่ะ มันไม่มีอยู่แล้ว เราเข้าไปแล้ว ผ้าแดง ผ้าแดง เอาละ วนไปวนมาแล้วอะ ผ้าแดง ผ้าแดง <laughs> จะร้องไห้อะ อุ้ยเช็ด มีลักษณะแปลกๆสลักอยู่บนรูปถ่าย <gasps> มันคือรหัส รหัสไอ้ตู้ ตู้หกอัน ไม่ใช่หกอัน สี่อันที่เป็นลักษณะอักษรแปลกๆ ยึกยือแบบนี้ อันนี้ด้วยเช็ด คนในรูปหายไปนะคะอันนี้ เช็ดก่อน นี่ไง ไหนดูซิ สัญลักษณ์อันนี้ อยู่ไหนวะ ยึกยือ มัน มันยึกยือเกินไป มีสัญลักษณ์อันนี้ อันนึง อันนี้ อ่า แล้วก็อะไรวะเนี่ย อันนี้ปะ น่าจะใช่นะคะ เอ้ย ถูกต้องแล้ว โอเคปะ ฮะ คันช่างหนึ่งในหกของประเพณีการแต่งงาน มีความหมายว่าสมปรารถนา อ๋อ อันนี้น่าจะไปเขี่ยลูกโป่ง คนกระดาษส่งคนนี้คือคุณลุงคุณป้า ไม่สิ ตอนนี้ต้องเรียกพ่อแม่แล้ว ท่านทั้งสองเป็นห่วงโมฉีกันเหรอ ผมจะหาตัวเธอให้เจอ จะไม่ให้เธอเป็นอะไรไปเด็ดขาด อ่า อ่า คุณพ่อคุณแม่โผล่มาเหมือนกับว่าเป็นห่วงเป็นห่วงลูกอ่าประมาณนั้นแล้วเราก็คิดคิดว่าการที่ท่านโผล่มาเพราะเป็นห่วงลูกสาวเราก็ต้องดูแลลูกสาวเขาดีๆนะคะอ่าไม่มีอะไรน่ากลัวอันนี้ไม่ใช่เหรอคันช่างเอาไว้ทำอะไรอ่ะอันนี้เหรอเขี่ยนี่ไง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่มีอะไรนี่หว่า ได้ธนู อย่าบอกนะธนูอันนี้ โป๊ะ <laughs> อุ้ยมีเลือดไหลลงมาด้วยปะอ๋อไม่ใช่นี่มันเศษเศษไอ้นี่ลูกโป่งเดี๋ยวผีเสื้อไปไหนแล้ว ผีเสื้อ อ่าโอเคได้อันนึงแล้วนะคะที่จริงเมื่อกี้เราเอาอันนี้แบบไอ้คันช่างแบบเอาเอาแบบจิ้มจิ้มจึกๆเดี๋ยวมันก็ลงมาหรือเปล่าคะต้องถึงขั้นใช้ธนูกันเลยเหรอเอาผีเสื้อไปวางก่อนอันนึงนะฮะ วางโป๊ะขาดอีกอันนึง อีกอันนึง โมฉียังคงไม่เปิด ยังคงไม่เปิด ยังคงไม่เปิดสินะเหลืออะไรที่เรายัง ไม่ทำอีกบ้าง
A few moments later.
ใช้คันช่างสอยเครื่องประดับผีเสื้อ เอ้า มีด้วยเหรอ โอ้ โอ้ มันอยู่นี่นี่เองโอเคได้แล้วเอาผีเสื้อไปวางก่อน รอก่อนนะโมฉีนี่ไงกำไลเธอกำไลหยกของที่ระลึกของแม่ที่มอบให้โมฉีเป็นสัญลักษณ์ความรักตาม ความปรารถนาสุดท้ายของตน อ่ากำไลนี้เป็นสมบัติของแม่ผมตอนเธอยังมีชีวิตอยู่มักจะบอกกับผมว่ากำไลนี้เป็นของขวัญที่ให้ผมมอบให้เจ้าสาวในวันแต่งงานแม่ยังบอกอีกว่ากำไลนี้จะปัดเป่าวิญญาณร้ายและป้องกันเราจากความโชคร้าย ทุกครั้งที่เห็นกำไลนี้โมฉีจะพูดติดตลกเสมอเธอบอกว่าแม่ในนา <laughs> เธอบอกว่าแม่ในอนาคตของเธอได้เตรียมกุญแจมือไว้ให้ตั้งแต่ที่เธอยังไม่เกิดแล้วเพื่อล็อกตัวเธอให้อยู่ในตระกูลหนิงตลอดชีวิตทำไมต้องให้เราไปหยิบกำไลตอนนี้ด้วยนะรีบไปถามเธอเลยดีกว่าน่าจะเพราะว่าเขามีความเชื่อเรื่องปัดเป่าวิญญาณร้ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อาจจะเอามาใช้คุ้มครองเหรอ ไม่รู้เนาะประตูเปิดแล้วโมชิน่าจะรอเราอยู่ข้างใน jump scare เลยอะแน่ๆชัวร์เลยอะกัดฟันรอเอ้ยยังอยู่โมชิอยู่นี่เองเหรอผมเป็นห่วงคุณแทบแย่ เอาละ อย่าเข้าไปใครเสียงใครสักคนพูด เฮ้เอ้าโมชิทำไมมีสองคนล่ะ คนนั้นไม่ใช่ฉัน อย่าเข้าใกล้เธอนะ หายไปไหนแล้ว อุ๊ย เธออยู่ด้านหลังคุณโมชิระวังระวังนะ โอ้ อ้าย จือฝูช่วยฉันด้วยไปที่หมู่บ้านจางหลิง ช่วยด้วยค่ะ <laughs> โมฉีโมฉี บทที่หนึ่งไหว้ฟ้าดิน เกริ่นมานำๆว่าเราเป็นผู้ชายที่กำลังจะแต่งงานกับคุณโมฉี ซึ่งมีโมฉีอีกร่างแยกหนึ่งคือร่างแยกชุดขาว คุณพ่อคุณแม่ฝ่ายหญิงก็โผล่ขึ้นมาเหมือนบอกไปในในว่าเป็นห่วงลูกสาว ช่วยดูแลลูกสาวด้วย เป็นไปได้ไหมว่าที่เป็นชุดสีขาวอาจจะเป็นวิญญาณร้ายที่มาตามหลอกหลอนตระกูลนี้ และเพื่อปกป้องโมฉีเราเลยต้องนำกำไลนี้ให้โมฉีติดตัวไว้ แล้วทำไมวิญญาณถึงต้องการกำไล เออ น่าคิด น่าคิดแหละ เอาเป็นว่าเราเล่นกันมานานขนาดนี้ ไว้มาต่อกันใหม่ part หน้านะคะ เราจะพยายามใช้คำแนะนำให้น้อยที่สุด เนื่องจากว่ามันออกแนวจะไปทางโกงนิดนึงนะคะ <laughs> ถ้าเราไม่สุดจนปัญญาจริงๆ เราจะไม่ใช้แน่นอน ครั้งนี้เรามาแบบทดลองเล่น <laughs> เอาละค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ MIYUKI ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ